ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย เคยใส่บาตรแล้วกรวดน้ำกันไหมครับ ถ้าเราไม่กรวดน้ำ บุญจะถึงผู้ตายไหม บุญอยู่ที่ไหนครับ บุญอยู่ที่จิต เพราะฉะนั้น ใส่บาตรแม้ไม่ได้กรวดน้ำ ก็สามารถอุทิศส่วนกุศลทำบุญได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกรวดน้ำ แต่มีเจตนาหลังจากที่เราใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ คุณพ่อคุณแม่หรือบุคคลที่เราล่วงลับไปแล้ว โดยการนึกคิดแล้วก็เอ่ยชื่อท่านก็ได้ โดยไม่ต้องกรวดน้ำก็สามารถอุทิศส่วนกุศลได้ เพราะบุญอยู่ที่จิต บุญไม่ได้อยู่ที่รูปแบบที่จะต้องกรวดน้ำ แล้วก็บุญประการต่างๆ อุทิศได้ไหมครับ อุทิศให้ญาติได้ เช่นการฟังพระธรรมก็เป็นบุญ เป็นบุญที่มีความประเสริฐสูงสุดด้วย เพราะ ทำให้เกิดปัญญาความเข้าใจถูก เวลาพี่ใส่บาตรเนี่ย ให้กล้วยที่มันสุกมากๆ พี่ต้องได้กล้วยสุกไหมชาติต่อไป ให้ผลมะเดื่อ ให้อะไรต่างๆ ให้มะขามป้อม พี่ต้องได้มะขามป้อมตลอดไหม ได้เป็นอย่างอื่น เกิดเป็นมนุษย์ เกิดภพภูมิที่ดี เกิดเป็นสวรรค์ก็ได้อาหารที่เป็นทิพย์ ได้อาหารที่ดีที่ไม่ใช่ว่าต้องได้กล้วย ให้กล้วยต้องได้กล้วย ให้สิ่งต่างๆต้องได้สิ่งต่างๆ เมื่อกรรมให้ผลทำให้เกิดเป็นเทวดาก็ได้อาหารทิพย์ที่ดี เพราะเจตนาดีให้ผล เราไปคิดถึงสิ่งที่ให้ สิ่งที่ทำ เราต้องคิดถึงตัวเจตนาที่ทำ ใส่อะไรก็ตาม แต่ถ้าเมื่อเจตนาให้มี เมื่อให้ผลก็ทำให้เกิดวิบากที่ดีเป็นอย่างอื่น ก็ได้ครับ การใส่บาตรให้เงินพระ แทนที่ญาติเราคนอื่นที่เป็นญาติที่ล่วงลับจะได้บุญ กลับไม่ได้บุญ ชื่นชมในสิ่งที่ผิด และไม่อนุโมทนา ข้อความใน อรรถกถาทักขิณาวิภังคสูตร แสดงถึงเรื่องของการอุทิศส่วนกุศลครับว่านายพรานคนหนึ่งเนี่ยเขาไปทำบุญ กับพระภิกษุที่ไม่ดี คือรับเงินทอง พระภิกษุที่ไม่ดีคือภิกษุที่ต้องอาบัติทำไม่ดี ญาติไม่อนุโมทนาสองครั้ง เพราะเห็นถึงพฤติกรรมของพระภิกษุที่ไม่ดี พอครั้งที่สามก็ยังถวายกับภิกษุรูปที่ไม่ดีอีก ที่มีการรับเงินทองเป็นต้น เปรตซึ่งเป็นญาติก็เลยร้องขึ้นมาว่า ภิกษุไม่ดีปล้นฉัน เขาไม่อนุโมทนา เขาไม่ได้รับส่วนบุญ นายพรานคนนั้นก็เลยไปทำบุญกับพระภิกษุที่ดีใหม่ เปรตก็อนุโมทนา ชื่นชมยินดีในสิ่งที่ถูกที่ถวายกับพระภิกษุที่ดี แต่ถ้าเราทำบุญใส่บาตรที่ถูกต้องคือถวายอาหารที่เหมาะสม เงินไปถวายตู้หยอดปัจจัย ในสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่ให้เงินกับพระภิกษุ ทำอย่างนี้คือสามารถอุทิศส่วนกุศลได้
อยากจะถามอาจารย์ว่ากรณีไปทำหมันเนี่ยสัตว์เนี่ยนะบาปหรือเปล่าคะ
เจตนา หวังดีที่จะรักษาสัตว์ มีไหมฮะ มี มีเจตนาอะไรที่จะ ทำหมันสัตว์ ไม่อยากให้สัตว์มีลูกถูกไหมฮะถูกไหม อันนี้เราต้องตรงแล้วเจตนาเนี่ย พระจักขุบาลท่านเป็นพระอรหันต์ซึ่ง ตาบอดหลังจากที่ท่านกำลังบำเพ็ญเพียรแล้วก็ตาบอดพร้อมกับที่ได้เป็นพระอรหันต์ ท่านตาบอดแล้วท่านก็เดินเหยียบแมงเม่าอะไรนะก็ตายเต็มไปหมดเลยคนก็โจทย์บอกว่าเนี่ย พระจักขุบาลฆ่าสัตว์ พระพุทธเจ้าบอก เธอไม่มีเจตนาฆ่าที่เธอตาบอดเนี่ยก็มีกรรมในอดีตเพราะว่า ในอดีตชาติเนี่ยพระจักขุบาลท่านเป็น หมอรักษา ดวงตา หมอรักษาไข้ มีผู้หญิงคนหนึ่งจะมารักษาไข้ พระจักขุบาลซึ่งเป็นอดีตชาติเป็นหมอก็บอกว่าให้ยาตัวนี้นะกินตัวนี้ หญิงคนนั้นก็กิน แต่ปรากฏว่าหญิงคนนี้ไม่อยากจ่ายเงิน ความหมายคือผู้หญิงคนนี้อาการดีขึ้นแล้ว หมอก็ถามว่าผู้หญิงคนนี้ตาดีขึ้นหรือยัง บอกยังไม่ดี โกหกหรือเปล่าครับ โกหก หมอรู้อยู่แล้วแหละว่าจริงๆก็คือหายใช่ไหมครับ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่อยากจ่าย จ่ายเงินค่ายา หมอก็มีเจตนาตอนแรกหมอเจตนารักษาตาใช่ไหมครับ ต้องการให้ตาหาย มาคราวนี้หมอ ไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ปรุงยาใหม่ไปเจตนาให้เขาตาบอด เจตนาให้เขาตาบอดผู้หญิงคนนี้ รับยาแล้วไปกินตาบอด ก็คือเจตนาไม่ให้เขามีตา กรรมเนี้ยเจตนาไม่ให้มีตาก็คือตัวเองก็ไม่มีตาตาบอดเหมือนกันเมื่อกรรมให้ผล เจตนารักษาคนอื่น รักษา อยากให้เขาไม่ลำบากเพราะว่ามีลูกเยอะลำบาก เจตนาให้เขาสบายมี แต่เจตนาที่ไม่ให้เขามีลูกมีด้วยไหมฮะ มี ก็ต้องแยกกันคนละขณะคนละเจตนา บางคนไม่มีลูกสบายมีไหมฮะ ที่มีชีวิตสบาย มีใช่ไหมครับ บางคนมีลูกลำบากก็มี เจตนาไม่ให้มีลูกก็คือ เมื่อกรรมให้ผลเจตนาไม่ให้มีลูกก็ต้องไม่มีลูกเมื่อกรรมนั้นให้ผล เมื่อเจตนานั้นสำเร็จนั้น
จะขอถามว่ากรณีที่ อย่างพระจักขุบาลเนี่ยรักษาตาให้คน นั้นตาบอดอีกชาติต่อไปเขาก็จะตาบอดหรือคนที่ฆ่าไก่ชาติต่อไปเขาก็จะเป็นไก่อย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน มันมีเหตุอะไรที่จะต้องเหมือนกับที่ทำทุกทุกอย่างอยู่ค่ะ
ตาบอดโดยไม่เป็นมนุษย์ได้ไหมครับ
ได้
ใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น มนุษย์แล้วตาบอด เขาไม่ใช่แค่ตาบอดแค่ชาติเดียว อดีตชาติของพระจักขุบาลเป็นสัตว์อื่นก็ได้แล้วก็ตาบอด แต่นั่นเพียงเศษของกรรมชาตินั้นที่ยกตัวอย่างตอนเป็นพระอรหันต์ การที่จะถูกฆ่าเนี่ย เป็น สัตว์เดรัจฉานก็ได้ ฆ่าไก่ มาเป็นมนุษย์ถูกตัดคอถูกตัดหรือตายอย่างอื่นโดยไม่จำเป็นต้องถูกตัดศีรษะก็ได้ เช่นเราไปฆ่าสัตว์ ไปถูกตกนรกทรมานอย่างอื่นก็ได้ โดยไม่ต้องถูกตัดศีรษะ ดังนั้นกรรมเป็นเรื่องของความวิจิตร เจตนาฆ่าสัตว์ ก็ต้องทำให้เกิดตกนรก วิบากอย่างเบาของการฆ่าสัตว์คืออายุสั้น จะตายด้วยอะไรก็ได้แต่คืออายุสั้น ตายด้วยโรคอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องถูกตัดศีรษะหรือถูกฆ่า อย่างอื่น
ทำหมันอย่างเงี้ย
ครับ
ป้ากำลังคิดว่าสมมุติถ้าเรายืนยันว่าเออเราก็จะทำต่อไปแหละจะทำหมันต่อไป เหมือนกับเราก็ยังสะสมที่จะ ในเมื่อเรารู้แล้วนี่ว่าถ้าทำเนี่ยมันเป็นอกุศลแหละ
คุณป้ารู้ว่าโกรธดีหรือไม่ดีรู้ไหมครับ
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้คิดว่าโกรธแล้วสะใจ แต่เดี๋ยวนี้รู้แล้วว่าโกรธไม่ดี
คุณป้าโกรธได้ไหมครับถ้ามีคนมาว่า
ถ้ามีเหตุปัจจัยก็ยังโกรธค่ะอาจารย์
ถูกต้องครับคุณป้า
แต่ทีนี้พอโกรธแล้วก็แทนที่เราจะโกรธไปนานๆเราก็รู้ตัวใช่ไหมคะเหมือนกรณีนี้ค่ะพอเราฟังแล้วเรารู้แล้วว่า ถ้าทำหมันน่ะ เราก็สะสมอกุศลอีกอ่ะ มันก็จะสืบต่อไปภพหน้าชาติหน้าอีกไหม
งูเหลือมกำลังรัดลูกคุณป้าอยู่ข้างหน้าคุณป้ามีมีดลูกกำลังจะสิ้นชีวิตทำไงดีครับ
ก็ต้องฟันงูเหลือมอะ
ก็ฆ่าสัตว์อื่นไม่ดีไม่ใช่เหรอครับ
ทีนี้ ด้วยความที่ เรายังรักลูกมากกว่ารักงูนะคะเราก็ฆ่างูเพื่อจะช่วยลูก
เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยรักตัวเอง แต่ละคนก็รักตัวเองด้วยเหตุผลแตกต่างกัน
อย่างนั้นกุศลอกุศลก็สะสมไป
แน่นอนครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่อย่างนี้
จนกว่าจะละเหตุที่คือความยึดถือว่าเป็นตัวเรา
แล้วถ้าหากถ้าเราคิดว่าเอาละเราไม่ทำอ่ะเรารู้แล้วเราว่ามันเป็นอกุศลเราไม่ทำหมันมันหรอกช่างหัวมันก็คิดว่า แมวมันก็มีกรรมของมันก็ปล่อยมัน
คุณป้าคิดอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่คนอื่นคิดเหมือนคุณป้าไหมครับ
ไม่เหมือน
แต่ละคนแต่ละหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณป้าคิดแบบนี้คนอื่นคิดอีกแบบหนึ่ง โลกจึงเป็นโลกของแต่ละหนึ่ง โลกของแต่ละคน เหมือนเราบอกว่าเราอยากให้ลูกเป็นอย่างนี้ ลูกเชื่อเราไหมครับทุกเรื่อง
ไม่เชื่อทุกเรื่องบางเรื่องก็เชื่อบางเรื่องก็ไม่เชื่อ
แล้วเราเชื่อลูกทุกเรื่องไหมครับ
ไม่เหมือนไม่เชื่อเหมือนกัน
ตัวเราก็ยังไม่เชื่อ เราคิดตอนนี้เรื่องหนึ่งอย่างที่คุณหมอบอกตอนนี้เราคิดแบบนี้อีกตอนหนึ่งเราคิดอีกแบบหนึ่งได้ไหมครับในเรื่องเดียวกันในเหตุการณ์ใกล้เคียงกัน
ได้ได้ได้ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆอาจารย์วันนี้คิดอย่างนี้พรุ่งนี้ก็คิดอย่างอื่นนะคะ
ตอนนี้ก็คิดเรื่องอื่นแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย โลก เป็นไปอำนาจของธรรมะอย่างหนึ่งคือจิต จิตแต่ละหนึ่งเป็นไปตามความคิดของแต่ละคนแต่ละหนึ่ง ตามธรรมะทั้งสิ้นตามความเป็นธรรมะ ไม่งั้น โลกต้องเป็นไปตามอำนาจของตัวเราพระองค์ไม่ได้ตรัสอย่างนั้นโลกเป็นไปตามอำนาจของจิต เมื่อจิตเป็นอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้นตามการสะสม คุณป้าจะบอกให้พระอรหันต์ฆ่าสัตว์ได้ไหมครับ
ไม่ได้ เพราะพระอรหันต์ละกิเลสหมดแล้ว
ท่านละ ละเหตุแล้ว แต่ถ้าเรามีเหตุที่เรายังต้องมีเหตุให้ฆ่าเหตุให้คิดถึงเรื่องอื่น จะบอกไม่ให้คิดได้ไหมครับถ้าไม่มีเหตุปัจจัยพร้อม
ถ้าเราเนี่ยได้ เป็นอย่างนั้นแน่แต่ถ้าพระอรหันต์นั้นไม่ได้
ครับ ดังนั้นเหตุปัจจัยของแต่ละคนแต่ละหนึ่งก็ไม่เหมือนกันดังนั้นถ้ายังมีเหตุที่จะต้องเป็นอย่างนั้น ก็ต้องเป็นอย่างนั้น เป็นไปตามปัจจัยที่ยังมีกิเลสที่สะสมเพราะฉะนั้นที่บอกว่าเรารู้แล้วถ้าเรารู้แล้วเนี่ยเรารู้แค่ขั้นการฟังเองครับ ปัญญาจึงมีหลายระดับ ที่บอกว่าโกรธไม่ดีเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าโกรธไม่ดี
พอรู้แล้วก็กลัวบาปไงคะอาจารย์คิดว่าเออถ้าเราไปทำงั้นบาปก็จะติดตัวเราไปอีกอีก
ครับ เพราะถ้าโกรธแล้วทำให้เกิดสิ่งที่ดีคุณป้าจะทำไหมฮะ
แต่ถ้ามีเหตุปัจจัยที่คิดว่าเออถ้าเราโกรธแล้วนะมันจะเกิดสิ่งที่ดีไม่แน่เราอาจจะโกรธก็ได้
ความ ความจริงที่ผมกำลังจะบอกก็คือคุณป้าเห็นโทษของ
เห็นโทษของโทสะแล้ว
ไม่ได้เห็นโทษของโทสะรักตัวเองที่ไม่อยากได้สิ่งที่ไม่ดี แต่ถ้าอันไหนสิ่งดี
ก็ยังละไม่ได้ก็ยังอยากได้อยู่
ก็อยากได้อยู่
ใช่
ก็ไม่พ้นจากความอยาก
ใช่ ก็ป้าถึงบอกว่า ถ้าหากว่า รู้ว่าถ้าโกรธแล้วมันจะได้อะไรที่ดีๆเนี่ย ก็ไม่แน่อาจจะโกรธ
แน่นอนครับ
เพราะอยากได้อะไรที่ดีๆ
เพราะอยากได้สิ่งที่ดี
ใช่
เราไม่ได้เห็นโทษของโทสะจริงแต่เรารักตัวเองครับ
ใช่ใช่
อยากได้สิ่งที่ดี ดังนั้นก็คือให้เข้าใจความจริงของ โลก ความจริงของธรรมะที่จะต้องเป็นไปอย่างนั้น พระพุทธเจ้าถึงทรงแสดงว่า โลกเนี่ย ไม่มีผู้ที่ต้านทานไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน มีใครต้านทานให้บุคคลนั้นหรือแม้ตัวเราเนี่ย เปลี่ยนให้เป็นดังใจเราที่เราต้องการได้ไหมครับ เราคิดอย่างหนึ่ง แต่สิ่งที่คิดไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ โลกของพระองค์คือโลกของธรรมะ โลกของจิต โลกของรูป โลกของตาหูจมูกลิ้นกายใจ ซึ่งเป็นไปตามปัจจัย ไม่ใช่เป็นไปตามเรา โลกไม่มีผู้ต้านทาน ไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน ไม่มีใครเป็นใหญ่ที่จะควบคุมได้ โลกเป็นไปตามธรรมะ เวลาที่คุณป้าเจ็บเนี่ย ให้ลูกมาเจ็บแทนได้ไหมครับ แต่ละคนแต่ละหนึ่ง หมอมีเจตนารักษา แต่ทำให้คุณป้าเจ็บมากได้ไหมครับ เวลาไปนวดไปทำกายภาพ หมอมีเจตนาดี แต่คุณป้ามีอกุศลวิบากที่จะต้องเจ็บ แล้วตอนที่คนอื่นคนชั่วที่เป็นโจรหรือคนมาทำร้ายเนี่ยทำเจ็บเจ็บน้อยกว่าหมอได้ไหมครับ ได้ใช่ไหมฮะ แต่เราโกรธโจรถูกไหมฮะ เพราะคิดว่าเขาเจตนาไม่ดี ดังนั้นอยู่ที่คิดใช่ไหม ที่เราจะโกรธใครเนี่ย เราเนี่ยไม่ดีคือจากจิตที่เราไม่ดีเอง ไม่มีใครทำให้เราโกรธได้นอกจากใจที่เราตัวเอง ดังนั้นเราไม่ใช่โทษคนอื่น แต่โทษที่แท้จริงไม่ใช่โทษตัวเองด้วยนะครับ ตัวเองก็ไม่มีให้โทษ เพราะมีแต่ความไม่ดีที่อยู่ในใจ พระพุทธเจ้าถึงทรงแสดงธรรมะว่าเป็นไปตามกิเลส พระองค์ทรงแสดงความจริงของ เรื่องของความจริงที่ลึกซึ้งมากกว่าที่เราพูดถึงว่า เกิดเป็นสัตว์นรก เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นอะไรเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าเกิดเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรต สิ่งที่เหมือนกันคือมี ความอ่อนแข็ง มีรูป อ่อนแข็งของเปรตกับอ่อนแข็งของเราเหมือนกันไหมครับ แล้วก็มีจิต เปรตคิดได้ไหมครับ คิดได้ เปรตเกิดจิตอนุโมทนาได้ไหมครับ แล้วเราล่ะ ดังนั้นเหมือนกันคือมีจิต ที่สมมุติกันเรียกขึ้นมาเนี่ย ความจริงก็คือ มีแต่เพียงขันธ์ห้า มีแต่เพียงธรรมะเท่านั้น มีพระวชิราภิกษุณี ท่านเป็นพระอรหันต์ เป็นพระภิกษุณี มีคนที่เห็นผิดที่บอกว่าเป็นเทวดาไม่ดีเนี่ย มาร มารคือเทวดาประเภทหนึ่ง ก็คือมารละคือผู้ขัดขวางความดี คำว่ามารเนี่ย แปลว่าผู้ขัดขวางความ ดี เขาก็มีนิสัยไม่ดี เห็นคนที่ สำเร็จสิ่งที่ดีไม่ได้ เข้าไปหาพระวชิราภิกษุณี แล้วก็บอกว่า ใครเป็นผู้ที่ทำให้สัตว์เกิด และสัตว์มีอยู่ที่ไหน พระวชิราภิกษุณีก็บอกว่าท่านมีความเห็นผิดว่ามีสัตว์ ความจริงแล้วเพราะมีจิต เพราะมีรูป เปลี่ยนชื่อแต่ละคนได้ไหมครับตอนนี้ เรียกเปลี่ยนชื่อได้ แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนก็คือมีรูปร่างกาย มีจิตที่คิด ดังนั้นพระวชิราภิกษุณีก็เลยบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เธอสมมุติเรียกว่าเป็นสัตว์ มันเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้น ความจริงมันมีแต่ธรรมะเท่านั้นแหละ ที่เป็นแต่เพียงรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นแต่เพียงขันธ์ห้าเท่านั้น ที่มีจริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรายึดถือเนี่ย บ้านของเรา บ้านหลังนี้หรือบ้านหลังไหนเนี่ย เปลี่ยนมือได้ไหมครับ เปลี่ยนได้ มดเป็นเจ้าของได้ไหมครับตอนนี้ อยู่ที่ใครครับ อยู่ที่คิดหรือเปล่า คิดใครเป็นเจ้าของก็คืออยู่ที่คิด บ้านเขารู้ไหมว่าเราเป็นเจ้าของ ไม่รู้ รูปภาพวาดที่เราสะสมหรือต่างๆเขารู้ไหมครับว่าเราเป็นเจ้าของสะสม ไม่รู้ แต่เราเข้าไปยึดถือเอง ด้วยความยึดถือว่ามีสิ่งนั้นสิ่งนี้จริงๆการที่เราจะปล่อยวาง เบาขึ้น เพื่อความเข้าใจถูกก็คือ มีแต่เพียงธรรมะแต่ละหนึ่งที่ปรากฏเท่านั้นเองที่เป็นแต่เพียง รูปที่เป็นบ้าน กับแขนของเราเนี่ยเหมือนกันไหม เหมือนกันตรงไหนครับ ใช่ถ้าเราหลับตา ถ้าไปจับศพกับจับบ้านเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันหรือจับที่ตัวเราเนี่ย ไปจับที่ส่วนอื่นเนี่ย ถ้าเป็นเด็กที่เขาไม่เคยจำมาว่าเป็นอะไรเนี่ยเขาจะรู้ไหมครับว่าเป็นส่วนไหน เทศเด็กเพิ่งแรกเกิด ไม่รู้ แต่เขามีอ่อนแข็งเหมือนกัน ที่เขารู้ ดังนั้นความจริงของธรรมะก็คือมีแต่ตัวธรรมะแต่ละหนึ่งเท่านั้นที่มีจริง สิ่งที่เราจะเป็นประโยชน์ในการศึกษาธรรมะเนี่ยก็คือ การเข้าใจถูกในความเป็นธรรมะแต่ละหนึ่ง ว่าที่เราทำให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราต้องทุกข์เนี่ยก็มาจากกิเลส กิเลสเป็นปัจจัยให้ทำกรรม แล้วก็เกิดวิบาก ถ้าเราไม่ได้ฟังคำจริงในความเป็นธรรมะตรงนี้เราจะไม่มีทางที่จะ พ้นจาก เครื่องผูกคือกิเลสได้เลย เราต้องเข้าใจในความเป็นธรรมะพระพุทธเจ้าทรงแสดงภพภูมิต่างๆให้รู้ว่ากรรมชั่วมี กรรมดีมี แต่กรรมดีกรรมชั่วเนี่ยไม่มีใครทำ เจตนาทำตัวจิตทำ ตัวธรรมะทำ แต่เวลาทำชั่วทำดีแล้ว เป็นปัจจัยให้เกิดรูปได้ เพราะกรรมชั่วเป็นปัจจัยทำให้เกิดรูปที่ไม่ดี ก็ทำให้เกิดในภพภูมิที่ไม่ดี พอเราเข้าใจความจริงนะครับเราก็จะรู้ว่า โลกไม่มีผู้ต้านทานไม่เป็นใหญ่เฉพาะตนโลกไม่มีอะไรเป็นของของตน จำต้องละสิ่งทั้งปวงไป
ขณะที่เจ็บนั่นนะคะอาจารย์อันนั้นคือวิบาก คือผลของกรรมขณะนั้นใช่ไหมคะถึงแม้ว่าได้รับการรักษาอยู่แต่ก็เจ็บ ขณะที่ต้องเจ็บนั่นนะเป็นวิบากคือผลของกรรม
คนที่เป็นมะเร็งหรือเป็นโรคร้ายที่เขาพูดเนี่ย มีคนไม่เจ็บมีไหมฮะ คนที่เป็นมะเร็งหรือเป็นโรคร้ายที่เขาพูดเนี่ย มีคนไม่เจ็บมีไหมฮะ
มีค่ะ
มีใช่ไหมครับดังนั้นเจ็บคือทุกขเวทนา เป็นทางกาย เจ็บมากๆหรือเจ็บน้อยก็เจ็บก็คือเจ็บ เป็นผลของกรรมที่ไม่ดี ขณะนั้นนะครับเป็นวิบากที่ไม่ดี แต่ละคนก็ต้อง มีกรรมแต่ละคนแต่ละหนึ่งไม่มีใครที่จะต้านทานให้ ไม่เป็นไปอย่างนั้นได้ ต้องเป็นไปตามกรรมนั้น ลูกเราหรือใครก็จะไม่สามารถให้เราเจ็บหรือไม่เจ็บก็ไม่ได้ เจ็บแทนกันก็ไม่ได้ พอเรามั่นคงตรงนี้ เราจะไม่โทษใครที่ทำให้เรา เจ็บ เพราะคุณหมอคุณป้าก็ไม่โทษใช่ไหมครับ
ไม่ได้โทษ
แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีมาทำเราโทษ เหมือนเราโดนด่าโดนว่าเนี่ย ถ้าไม่มีเหตุเราจะโดนด่าว่าไหมครับ
ถ้าไม่มีเหตุ ไม่แน่ใจค่ะอาจารย์บางทีไม่มีเหตุถ้าคนพาลเนี่ย
ครับ
เหมือนเราดูข่าวทุกวันก็ไม่ได้มีเหตุอะไรนะคะคนพาลเขาก็
อยู่ดีๆก็มามาทำร้าย
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ทำร้ายด้วย
แล้วทำไมทำร้าย
แล้วก็ด่าว่าด้วย
แล้วทำไมไม่ทำร้ายคนอื่นทำไมต้องเป็นคนนั้นล่ะครับ
เป็นกรรมของคนคนนั้น
ต้องมีเหตุใช่ไหมครับ
ใช่ไหม เหตุคือกรรมนั่นเอง
แต่ละหนึ่ง ทำไมไม่เป็นคนนั้นทำไมต้องเป็นเรา ก็ต้องเป็นเราหนีกันไม่ได้ เพราะ ไม่มีใครเป็นผู้ต้านทานไม่เป็นใครที่ใหญ่เฉพาะตน กรรมนั้นเป็นใหญ่ นี่คือกรรมแล้วแหละเป็นใหญ่
ป้าก็ไปมองว่าเจตนา คนที่ถูกด่าหรือคนที่ถูกทำร้าย เขาไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนแต่อยู่ๆเขาก็ ถูกคนพาลมาทำร้ายบ้างมาด่าว่าบ้างก็คือเป็นกรรมของคนคนนั้นที่เขาจะต้องได้รับ
ในขุททกนิกายคาถาธรรมบทมีอุบาสกคนหนึ่งเขาไปฟังธรรมที่พระวิหารเชตวันทุกๆวัน ตอนเย็น จนถึงเช้าฟังพระธรรมเทศนา ปรากฏว่าพอตอนเช้าไปล้างหน้าที่สระสระน้ำนะครับ มีพวกโจรเขาปล้นชาวบ้านแล้วก็วิ่งหนีชาวบ้านมา ปรากฏว่าโจรเนี่ยหนีไม่ทันไม่รู้จะทำยังไงก็โยนของเนี่ยทิ้งไว้ตรง อุบาสกที่ชื่อว่ามหาการที่กำลังล้างหน้าอยู่ ทิ้งของกลางไว้ ชาวบ้านวิ่งมาเจอ เกิดอะไรขึ้นครับ คิดว่ามหาการเป็นคนทำใช่ไหมครับ ก็เลยบอกว่า อุบาสกเนี้ยทำทีเป็นคนฟังธรรมที่แท้เป็นคนขโมย ทุบตีมหาการตาย นี่อยู่เฉยๆใช่ไหมฮะฟังธรรมด้วยนะใช่ไหมครับ พวกภิกษุทั้งหลายเลยสนทนาว่าไม่สมควรเลย ไม่สมควรกับกรรมที่มหาการทำเลยใช่ไหมฮะ คิดว่าสมควรไหมครับ
ไม่สมควร
ทำไมไม่สมควรครับ
ก็เขาเขาไม่ได้ทำกรรมอะไรเขาฟังธรรมอยู่
ฮะ
แต่ทำไมเขาต้องได้รับกรรมอย่างนั้น
คุณป้าพูดเหมือนพระภิกษุรูปนี้แหละครับที่สนทนากันบอกว่าเขาไม่สมควรที่จะตายเลยเขาอุตส่าห์ทำดีฟังธรรมและยังมาโดน พระเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายไม่สมควรชาตินี้ถูกต้อง แต่มหาการ ไม่ได้ทำกรรม แค่นี้ เธอสมควรกับกรรมในอดีตที่เธอทำแล้ว เพราะในอดีตการเธอเป็นคนดูแลรักษาทางที่ เขาจะมีสมัยก่อนเนี่ยจะมีดงพวกโจรจะอยู่สมัยก่อนป่าดงเยอะใช่ไหมครับ เขาต้องมีคนพา คนเนี่ย เป็นคนที่รักษาป่าถ้ามีคนจะเดินข้ามจะมีคนพาไปให้ค่าจ้าง ปรากฏว่ามีผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งเขาก็จะมา ขอข้ามทาง ก็จะมาให้สินจ้างคนนำทางคนนี้ซึ่งเป็นอดีตชาติของมหาการ เขาเห็นภรรยาของคนนั้นสวย เลยอยากได้ภรรยาคนนั้น ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งข้าม คนนำทางเอาของเนี่ยไปวางไว้กับคนที่เป็นสามีเพื่อจะแสดงว่า คนนี้ขโมยเพื่อจะใส่ร้ายเพื่อจะเอาภรรยาเขา แล้วก็ไปทุบตีเขาตาย อย่างนี้สมควรหรือเปล่าตามกรรมครับ
ก็คือกรรมในอดีตตามมา ทันใน ชาติปัจจุบันก็เลยให้ผลที่จะต้องรับผลของกรรม อย่างนั้น
ถูก ถูกต้องครับสมควรกับกรรมในอดีต ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยมีเหตุมีผลเพียงแต่เราเนี่ยไม่มีญาณอย่างรู้ เหมือนเป็นเรื่องเล่าแต่ทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญ ต้องมีปัจจัยของธรรมะ ของความเป็นปัจจัยพอเรามั่นคงในเรื่องของกรรมกิเลสวิบาก มีใครทำอะไรให้ไหมครับ
ไม่มีค่ะมีแต่กรรม และผลของกรรม
และกิเลสที่ทำ และก็วิบากที่จะให้ผล มั่นคงตรงนี้ขึ้นเนี่ยครับความโทษคนอื่นโทษตัวเอง น้อยลงแต่จะอบรมเหตุ เพื่อที่จะละเหตุ ที่เป็นต้นเหตุที่เราทำชั่ว ทำไมเราถึงทำชั่ว เพราะเรามีความเป็นเรา เรารักใครที่สุดครับ
รักตัวเอง
รักตัวเองใช่ไหมครับ รักตัวเองเพราะมีเรามีเขา ก็เลยทำชั่วเพราะเราเพราะเขา เพราะคนที่เรารัก แต่ถ้าเราละความเป็นเราโดยเข้าใจว่าเป็นธรรมะ เนี่ยแหละครับคือหนทางที่จะทำชั่วน้อยลง ละต้นเหตุ โดยความเข้าใจถูกที่เหมือนกับท่านพระวชิราภิกษุณีบอกว่า มารท่านมีความเห็นว่าสัตว์มีที่ไหน ความจริงมีแต่รูปมีแต่ธรรมะเท่านั้นเอง ที่เป็นปัจจัยของกันและกัน ได้ครับก็อนุโมทนาพี่เล็กสุรภาแล้วก็น้องสาวแล้วก็ทุกๆท่านนะครับที่ร่วมรับฟังสนทนาธรรมวันนี้เพื่อความเข้าใจถูกในความเป็นธรรมะเพิ่มขึ้น บุญกุศลที่ประเสริฐที่สูงสุดของพุทธศาสนาคือทิฏฐุชุกรรมความเห็นถูก ก็สามารถอุทิศส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ก็บุญกุศลที่เราทำในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงอาหารแล้วก็สนทนาธรรม ขอเป็นปัจจัยอุทิศส่วนกุศลให้เทวดาทั้งหลายอมนุษย์ทั้งหลาย บิดามารดาทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว จงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในกุศลโดยทั่วกันเทอญครับ